สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะค่ะก็เป็นวันที่
วันนี้นะ
แปด นะคะ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนับแบบโบราณมันจะตรงกับเดือน
ไม่รู้ว่าค่ะ
หก หรือเดือน เจ็ด นะคะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะก็พาทุกคนไปไหว้พ่อเฒ่าบ้านค่ะ
วันนี้นะคะ
หรือว่าไหว้ดอนปู่ตารักษาประจำหมู่บ้านนะคะ
ปกปักรัก
ก็จะไปที่ทุ่งนากันค่ะเลยนะคะ
วันนี้ดีค่ะ
มาพบกับย่าบุญด้วยค่ะ ดังนั้นก็ขี่รถแล้วก็เดินไปพร้อมกันเลยจ้าแถวบ้านนะคะ
การไหว้พ่อ
มันก็จะเป็นประเพณีของคนอีสานนะคะ หลาย ๆ พื้นที่ก็จะทำกันก็จะทำแบบนี้ทุกปีเลยส่วนใหญ่นะคะ
เลยค่ะ
จะตรงกับเดือนพฤษภาแล้วก็ตรงกับวันพุธแต่วันที่นะคะ ก็แล้วแต่วันแล้วแต่เดือนแล้วแต่ฤกษ์ยามยามมาไหว้แบบนี้ทุกปีเลยนะคะ
หนูก็ดี
คนบางคนเขาก็มาตั้งแต่หกเจ็ดโมงเลยประมาณแปดโมงครึ่งนะคะ
ก็มาจ้า
บางคนเขาก็มาประมาณแปดเก้าโมงเลยค่ะทำเสร็จก็ประมาณสิบโมงนะคะทำแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะก็เพราะว่าต้องรอคนอื่นด้วยนะมีหนึ่งครั้งและทุกคนก็ต้องมาไหว้พ่อเฒ่าบ้านค่ะ
ที่นานแล้ว ปีนะคะ
เขาจะได้ปกปักรักษานะคะ แล้วก็ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปค่ะ มันก็เป็นความเชื่อนะคะ
ที่แล้วนะคะ
ก็ได้ถ่ายคลิปแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าน่าเจ็บใจมากที่ปีที่แล้วติดลิขสิทธิ์ภาพสวยอะไรสวยมากเลยนะคะ
ใหม่แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนั้น
โทรศัพท์เราก็เพิ่งถอยมาใหม่ด้วยสิ เราก็อยากอวดด้วย
แล้วพอลง
แอปแดงและแอปฟ้านะคะ ก็มีการแจ้งเตือนว่าติดลิขสิทธิ์ไม่ใช่อะไรนะคะ
ที่ติดก็ค่ะ
ก็เพราะว่าไปใส่เพลงไปทั่วทีปทั่วแดนค่ะ ติดลิขสิทธิ์จ้อยไปการมองเห็นซะด้วยว่าเกิดก่อนนะคะ
เข้าคนแก่ที่ว่า
หรือว่าเกิดหลายปีแล้ว หรือว่าอายุเยอะแล้วมานานแล้วนะคะจะขาดไม่ได้เลยนะคะ
เพณีพวกนี้
เป็นประเพณีที่แบบเขาเชื่อแล้วเขาก็ถือมากเลยไม่ได้ไหว้นะคะ
ปีไหนค่ะ
คือไม่ได้จ้าจังใดก็บ่ได้ค่ะบ่ได้ก็คือบ่ได้นี่นะคะ
แต่หนูมาอยู่ที่
ไม่มีปีไหนเลยค่ะ ไม่ว่าจะฝนตกฟ้าร้องอะไรชื้นอะไรขนาดไหนยังไงก็ต้องมาไหว้นะคะ
คนแก่ค่ะ
แถวบ้านหนูเขาก็ยังแบบถืออะไรแบบโบราณอยู่นะคะนะคะ
แต่ว่าดั้งเดิม
ก็จะใช้ด้ามเสียมค่ะห้อยตะกร้าแบบนี้นะคะ แล้วก็หิ้วไปเลยจ้าทางนะคะ
ก็เดินไปกับ
แต่ย่าก็บอกว่าย่าอายุเยอะแล้วนะคะย่าก็อยากจะขี่รถอะไรเหมือนกันค่ะ เพราะว่าบางคนเขาก็เริ่มขี่รถอะไรนะอายุเยอะในหมู่บ้านหนูนะคะ
ที่อา
ส่วนใหญ่เขาจะนับถืออะไรที่แบบโบราณโบราณยังเป็นโบราณก็ยังอยู่นะคะ
ที่แบบความ
กลางวันก็หาทุ่งหาข้ามตอนกลางวันนะคะ
หมายถึงว่าค่ะ
ก็ออกไปทุ่งนาไปเกี่ยวหญ้าให้วัวทำนู่นทำนี่นะคะ หากินกับทงกับปลาก็จะตื่นแต่เช้าด้วยนะคะ
เขาจะ
ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเลยเย็นนะคะ
ตอนเย็นนะคะ
ก็ทำกับข้าวตั้งแต่สี่โมงห้าโมงแล้วก็เข้านอนค่ะ ผู้ใดไปหาหกโมงแลงบ่พอเด้อจ้ามิสลีนอนเลยค่ะ
อีกอย่างแล้ว
บางบ้านก็เป็นนะคะ บางบ้านก็ไม่เป็นนั้นก็คืออาหารค่ะ
สิ่งค่ะ
อาหารการกินนะคะ จะไม่ค่อยกินแบบเด็กสมัยรุ่นสมัยเรานะคะ
คือแบบใหม่
ก็จะกินแบบอาหารถุงบ้างอาหารซื้อบ้างใส่ผงชูรสบ้างซื้อมากินบ้างซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกอะไรจากตลาดที่แบบวัตถุดิบมาจากตลาดมาทำแก่ที่บ้านหนูนะคะ
ซื้อปลา คนเอง
หรือว่าที่หมู่บ้านหนูก็ยังมีอยู่ค่ะ
ที่ว่าจะไม่
กินอาหารพวกนั้นเลยนะคะ แกจะกินพวกแบบปลาร้าอะไรอะไรที่อาหารพวกที่ไม่มีส่วนผสมพวกผงนัว
ทำเองค่ะ
พวกอะไรที่แบบเป็นสารปรุงแต่งแบบนี้เลยนะคะ
ไม่กินอะไรแบบ
บางบ้านนะคะ ลูกหลานซื้ออาหารถุงมาให้กินก็คือกับข้าวตลาดนะคะ
อาหารถุงค่ะ
แกก็จะไม่กินเลยค่ะ แกจะกินพวกปลาจ่อมปลาร้าอะไรอาหารที่หากินกับธรรมชาติอะไรก็จะหาเองนะคะ
ปูพวกปลา
ไม่ใส่พวกผงนัวผงปรุงแต่งอะไรค่ะนะคะ
แบบง่าย
ดังนั้นนะคะ คนแก่บ้านหนูนะคะ หรือว่าแถวหมู่บ้านหนูค่ะ ก็จะอายุยืนนะคะ ค่อนข้างอายุยืนกันหลายคนเลยค่ะโรคนะคะ
ก็จะไม่มี
แล้วก็ประเพณีโบราณก็จะยังคนคือไม่เป็นโรคอะไรเลยนะคะ
บางอยู่ค่ะ
แข็งแรงค่ะ อายุยืนก็เก้ ก้าสิบ แปดสิบมันก็เปลี่ยนไปนะคะ
ไหมเลยจ้า
จะมาให้กินแบบยึดถือแบบโบราณก็ไม่ได้ค่ะ บางบ้านลูกหลานเขาก็ไม่ได้มาเอาใจนะคะ
ต้องปรับตัวนะ
บางบ้านเขาก็ไม่ได้ถือค่ะ เดี๋ยวนี้เขาก็กินอาหารถุงอาหารซื้ออะไรอาหารที่ลูกหลานทำแบบกินอะไรก็กินไปมงเรื่องมากนะคะ
ไม่ได้เรื่องค่ะ
ไม่ได้ยึดถืออะไรค่ะ ก็กินธรรมดาไปค่ะ ก็มีปะปนกันไป แต่ส่วนมากเขาก็จะไม่ยึดถือแล้วนะคะ
แต่ประเพณี
อะไรก็ยังยึดถือเหมือนเดิมนะคะ ยังต้องทุงลงลูกหลานอะไรนะคะ
ลงต้องทำค่ะ
อายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีก็ยังจะทำประเพณีไหว้พ่อเฒ่าบ้านอะไรเหมือนเดิมค่ะ
ก็ไม่รู้นะคะ
ว่าอีกประมาณ สิบ ยี่สิบ ปีนะคะ หรือว่าร้อยปีพันปีอะไรผ่านไป มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนี้จะอยู่ไหม
เพณีพวกนะคะ
เพราะว่าวัยรุ่นสมัยนี้อย่างที่รู้นะคะ เขาก็จะไม่นิยมเข้าวัดเข้าวาไม่นิยมมาที่นี่แล้วค่ะเช่นหนูค่ะ
มีบ้างนะคะ
แล้วก็อีกคนสองสามคนนะคะ ก็มีบ้างนะคะ แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าจะเป็นยังไงคนที่แบบเขาเกิดก่อนที่เขาพากันมานะคะ
ใหญ่ก็จะมี
แล้วก็คนที่แบบพอจะรู้ประเพณีนี้แบบตอนเด็กๆก็พากันมาฝังกันนะคะ
เขาก็ถูกมา
ตอนโตตอนอะไรก็ต้องมากันทุกปีค่ะ ถ้าสะดวกก็ต้องมาทุกครัวเรือนนะคะ อย่างน้อยต้องส่งตัวแทนมาคนละหนึ่งครัวเรือนของอนาคตนะคะ
ก็เป็นเรื่องค่ะ
เราก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะเหมือนกันนะเนี่ยที่ได้เกิดมาทันยุคสมัยนะคะ
แต่เราก็โชคดี
ถึงจะกึ่งกลางแต่อย่างน้อยก็ไม่ลำบากนะคะ แต่อย่างน้อยก็ยังมีประเพณีให้ดูแล้วนะคะ
ถึงอยู่ค่ะ
ก็จะมีต้มไข่นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือต้มไข่ค่ะ ต้องต้มมาคนละสองฟองขึ้นไปนะคะใส่ตะกร้าที่เตรียมไว้นะคะ
ก็จะมาวาง
ตะกร้านี่จะเหมือนหาบเลยค่ะ ใหญ่มากนะคะ
ไปด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้นะคะ แต่ต้องเป็นข้าวที่สุกแล้วนะคะ ใส่ถุงมาเรียบร้อย หรือว่าจะปั้นมาก็ได้ตะกร้าที่เตรียมไว้นะคะ
มาวางไว้ตะกร้า
หรือว่าหาบที่เตรียมไว้มงดอกไม้นะคะ
ก็จะมีดอก
แล้วก็จะมีน้ำมีเหล้ามีเบียร์มีอะไรนะคะ ไปถวายค่ะ
ส่วนใบตองหรือว่าตะไคร้นะคะ ก็จะมาทำเป็นเส้นปลาทอดเด้อค่ะบ่แม่นคนละอัน
บ่แม่นเส้นเส้น เป็นเส้นเรามัดมัดทำเหมือนรูปคนรูปรถรูปสิ่งรูปว่าสมาชิกอยู่ที่บ้านเรามีกี่คนแล้วก็ทำตามจำนวนค่ะ
ของของ
อย่างเช่นมีสี่คนก็ทำสี่อันแล้วก็ปั้นหัวแบบกลมๆ มันก็จะมีเทคนิคการทำค่ะ มีแต่พ่อทำหนูก็ทำไม่เป็นค่ะ
คือหนูก็มาอย่างเดียวนะคะ ส่วนพ่อกับแม่ก็จะเป็นคนเตรียมของให้ค่ะ
อยู่ที่บ้านเรามีหนูแฮมสเตอร์แฮมตี้แต่ว่าแฮมสเตอร์จากไปแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องน่าเศร้ามากค่ะ ก็เหลือแค่แฮมสเตอร์นะคะ ก็ปั้นด้วยค่ะนะคะ
สุนัขไม่มี
มีแต่สุนัขตัวอื่นค่ะ ก็ปั้นก็ได้ไม่ปั้นก็ได้ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ของเราเนาะกี่คันนะคะ
ก็เรามีรถ
ดังนั้นก็มัดค่ะ หรือเรียกว่าขอดนะคะ ขอดรถว่าเรามีกี่หลังมีทรัพย์สินเท่าไหร่อะไรนะคะ
บ้านกี่หลัง
ก็ทำแบบคร่าวๆค่ะ เพื่อจะได้มาบอกกล่าวนะคะ แล้วก็จุดธูปบอกก็จะขอตามแบบว่าอยากให้ครอบครัวตัวเองได้รับสิ่งที่ดีปกปักรักษาครอบครัวปกปักคนในหมู่บ้านหัวหน้าหมู่บ้านเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ทุกคนค่ะ ก็เหมือนกับนะคะ
ที่ต้องดูแลคุ้มครองแบบลูกบ้านนี้ก็ถือกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ
เพณีนะคะ
ทุกบ้านต้องส่งตัวแทนมานะคะ ไม่งั้นบ่ได้จ้าก็แค่กล่าวคำอะไรนะคะ
นานเลยนะคะ
ที่แบบเกี่ยวกับพระพรหมอะไรหรือว่าบอกกล่าวมันจะมีแบบคนเฒ่าคนแก่หรือว่าพ่อเฒ่าจำค่ะพระแล้วเด้อจ้าเว่าบ่กี่ประโยคเองค่ะเว่าตามบ่กี่ประโยคบัดนี้ก็สิเอาจำนวนไข่เด้อค่ะมานับไม้คนละมือค่ะไข่นี่ก็จะเป็นไข่ที่แบบพากันต้มมานะคะ
เว้าจบเว้า กันคนละกัน
มารวมกันแล้วก็มานับค่ะ เพื่อที่จะได้เสี่ยงดวงเราถนัดนะ
เสี่ยงดวง
เธอจะชอบเราไหม
ก็จะนับ
จำนวนเงินด้วยนะคะมาเสี่ยงทายด้วยค่ะ
แล้วก็จะมา
เสี่ยงทายก็จะต้มไก่มาประมาณสามตัวนะคะ เสี่ยงทายก็จะมีคนฝนควายจะให้พอเฒ่าจำค่ะ
ที่ว่าวัว
หรือว่าคนที่สามารถหักคอไก่ได้
หรือว่าคนที่มีความรู้ดูเป็นโบราณโบราณนะคะ
ว่าคนนะคะ
ก็จะถอดหัวไก่ออกมาก็คือคางไก่ค่ะดึงออกมาไก่ต้มสุกมาจุดธูปแล้วก็ถวายเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาแล้วนะคะ
ทีนี้ก็จะลาออกมานะคะ หรือว่านำออกมาค่ะ แล้วก็มาหักคอแบบนี้ดึงคางออกมานะคะ
ก็เลย
แล้วก็มาดูนะคะ ตามแบบว่าโหราศาสตร์อะไรนะคะ ว่ามันตรงตามแบบอุดมสมบูรณ์หรือว่าแย่หรือว่าดีว่าดูแล้วนะคะ
ปรากฏนะคะ
ดีหมดทั้งสามอย่างเลยค่ะ ฝนก็ดีคนก็ดีนะคะ แล้วก็วัวควายก็ดีปีนี้นะคะ
หรือว่าค่ะ
จะเป็นปีที่ดีนะคะ แต่ว่าทำไมมันร้อนจังตอนนั้น แต่มันผ่านมาแล้วค่ะ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติแบบนี้นะคะ
ก็มาประมาณ
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ค่ะ แต่ก่อนก็มาแต่กับย่านะคะ ตอนนี้มาคนเดียวจ้า มาคนเดียวได้ สองสาม ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ย่าแต่ก่อนย่ามาทุกปีไม่เคยขาดเลยค่ะ
ว่าแต่ไป
ก็จะเดินมากับย่าสองคนก็จะไม่รู้ว่าตลกหรือเปล่านะคะ
ก่อนนะคะ
จะเป็นความทรงจำแต่ก่อนปีที่แล้วนะคะ
หมายแปดเก้า
หนูก็ประมาณ หกเจ็ดขวบค่ะนะคะ
สมัยก่อนนะ
ก็ยังจะมีการจุดไฟหรือว่าดังไฟสุมป่าไม้นะคะ
ที่ไฟ
ย้ำนะคะ สุมไฟแบบว่ามีคนดูแลค่ะ ก็คือดูเฉพาะแบบสุมไฟเฉพาะตอนที่แบบมีการจัดอะไรพวกนี้นะคะ การไหว้พ่อเฒ่าบ้านดำนะคะ
จะเอาหม้อ
หรือว่าขีเม้นหมอนะคะ ถือมาคนละใบเลยค่ะ ผู้ใดถือมาก็ได้จ้าแทนหมู่บ้านเลยค่ะ
ว่าเรียกว่าตัว
ถือมานะคะ แล้วก็จะมาก่อไฟต้มไข่ค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีคนสองคนหรือว่าสิบกว่าคนค่ะ ที่ไม่ได้ต้มไข่มาหรือว่าอะไรนะคะ
รู้ว่ารีบ
แต่ว่าไม่ได้ต้มไข่มา แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่แบบคนเฒ่าคนแก่อะไรประมาณนี้ที่ไม่สะดวกต้มมานะคะ มาต้มดังไฟอยู่นี่เลยจ้าเห็นแรกๆก็ขำค่ะ
ก่อนนะคะเห็น
แต่เวลาผ่านไปนะคะ กลับคิดถึงบรรยากาศแบบนั้นค่ะสามสี่
ว่าตั้งแต่สาม
ปีมาให้หลังนะคะ ห้าหก ปีมาให้หลังคือไม่มีอะไรแบบนั้นแล้วค่ะ
ว่าอะไรรู้ไหม
เดี๋ยวนี้เขาก็จะประหยัดเวลานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อายุน้อยๆแบบคนรุ่นหลังนะคะ มากันค่ะ เขาก็ไม่อยากลงอยากรออะไรนะคะแต่ก่อนกว่าจะเสร็จก็เที่ยงนะคะ
ทำลิกเสร็จค่ะ
เดี๋ยวนี้ สิบโมงก็ออกจากดงออกจากป่าแล้วจ้า เพราะว่าเขาก็ต้องไปทำงงทำงานนะคะ
ก็ต้มมา
คนละลูกคนละ สองสาม ลูกนะคะ ต้มมาจากบ้านกันทีเดียวเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องมาดังไฟจุดไฟและอีกอย่างก็จะได้ไม่ต้องเกิดมลภาวะ หรือว่าไฟไหม้ป่าด้วยค่ะนะคะ
ลาทายเสร็จ
หรือว่านับไข่นับเงินเสร็จนะคะ ก็จะมาเขียนตรงแป้นนี้ตลอดเลยค่ะนะคะ
ฝนตกมา
ก็จะละลายหายไปเลยค่ะรู้ว่านะคะว่าตอนนี้นะคะได้เงินเท่าไหร่ได้ไข่เท่าไหร่เพื่อที่จะได้ไปเสี่ยงดวง
เขาจะได้
ทุกคนต้องเอาไปเสี่ยงดวง
เลขที่ออกก็คือตืด
เลขอะไรนะใครรู้บอกกันทีรีบกดมานะคะ เลขอะไรเลขอะไรและถูกไม่ถูกใช้วิจารณญาณในการรับชมเฉลยดีกว่าเดี๋ยวเมาท์มอยกันต่อก่อนเด้อพี่น้องในหมู่บ้านมาให้ครบนะคะ
ยังไม่นะคะ รอคน
เพราะว่ามีสามคุ้มสามหมู่บ้านเลยสิงไคนะคะ
จะมีบ้านค่ะ
เป็นบ้านหลักเลยค่ะ แล้วก็จะมีคุ้มหอหนองแล้วก็บ้านดอนกอยนะคะคุ้มหอหนองแล้วก็บ้านดอนกอยจะเป็นบ้านเดียวกันกับบ้านสิงไคค่ะ
ก่อนนะคะ
ก็คือพ่อเฒ่าบ้านบ้านเดียวกันพ่อใหญ่บ้านบ้านเดียวกันจ้าไปยี่สิบปีสามสิบปีผ่านไปมันก็เริ่มแตกบ้านอะไรแยกการปกครองกันค่ะ
สมัยผ่าน
จะได้ดูแลง่ายไม่งั้นบ้านใหญ่กันไหมคะ
เห็นเลขมาก
เลขที่ออกก็คือสามสี่สองเป็นจำนวนห้าหกสองเป็นจำนวนเงินปลาเลขอะไรมาจะคล้องจองกันขนาดนี้มาด้วยนะคะว่ามันออกไปแล้ว
สามไข่ มีคนกระซิบ
แล้วมันจะออกอีกไหมหรือว่าออกงวดไหนต้องรอดูนะทุ่มแล้วเหรอ
เลขนะคะ
ปีที่แล้วได้ไปดูอยู่นะคะ แต่ปีนี้ลืมค่ะ รีบแล่นกลับบ้านเลยจับไม่ได้หลังจากนับเสร็จนะคะ
ค่ะลืมดู
ก็ต้องประกาศให้ทุกคนได้ยินค่ะ ต้องได้ยินทั่วหูนะคะ แถมยังเขียนใส่ใบด้วยค่ะย่านผู้คนบ่ได้เสี่ยงดวงจ้าอยากให้ถูกเลขนำกัน
แบบนี้เราถนัดค่ะ เพราะเราอยากจะเป็นคนรวย มีใครไหมที่ไม่อยากรวย
เป็นวันแรกที่เราหันลิ้นชัดค่ะ ปกติหันลิ้นไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าพูดรอเรือไม่ค่อยเป็นค่ะ
หรือว่าเราจะถูกหวยนะ เออ เริ่มมีเซนส์แล้วนะว่าเราจะถูกหวย
ไม่ซื้อจะเอาอะไรมาถูกไม่ซื้อแล้วจ้าเงินไปซื้อขนมยังจะดีกว่า เพราะว่าเราเป็นเศรษฐีเราเป็นเศรษฐี วี ไอ พี ของร้านขายขนม
พอประกาศเลยเสร็จบูชาเสร็จนะคะ หรือว่าถวายเสร็จเส้นไหว้เสร็จอะไรเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมาถ่ายเลขกัน <laughs> ไม่ใช่
ที่ทุกคนจะทำนะคะ ก็คือเอาไข่เอาข้าวอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าเอาไก่เอาของกินต่างๆนะคะ มาแจกคนละลูกสองลูกค่ะ
ที่จะเอากลับบ้านนะคะ ต้องได้ทุกคนเลยนะคะไว้นะคะก็จะเอาทิ้งค่ะ
เพื่อที่เอา
จะเอาไว้ทำไมดังนั้นก็ไปเก็บไว้กินค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
พ่อใหญ่นี่เราคือไทยคักแท้พ่อใหญ่พ่อใหญ่เศร้าไทยเลยไทยน้ำเนีย
บอกนะคะขำเล่นๆค่ะอันนี้ก็ปูดีดเองนะคะมุนวุ่นวายกันหน่อยค่ะ
ก็จะชุนละ
เพราะแต่ละคนก็จะเอานู่นเอานี่นะคะ ช่วยกันเอากลับบ้านออกตั้งแต่ปากทางแล้วจ้าฟาวยางฟาวเมื่อค่ะเพอจอดรถไปหลายคันโพดมันออกมาหลายคนเลยนะคะ
คนกันยางค่ะ มันก็ยาก
พูดเก็บสาดเก็บเสื้อกันแล้วจ้าพร้อมกลับบ้านแล้วจ้านะคะ
ปีนี้ดี
ที่ฝนตกตั้งแต่ สองสาม วันที่แล้วที่ว่ามันก็จะไม่ชื้นเกินไปค่ะ
เพราะว่าบางปีนะ
หรือว่าปีที่แล้วก็คือนางไปยุ่งกัดไปจ้าต้องใส่เสื้อแขนยาวมาน้ำเพราะว่ายุ่งก่อยจ้าก่อยจนลาบได้เลยจ้า
ว่าเราต้องไหว้ทุกปีนะคะ ไม่ว่าฝนจะตกชื้นอะไรขนาดไหนเช้ามาก็ต้องมาไหว้เหมือนเดิมค่ะ ยุ่งกะกัดยุ่งกะก่อยแต่ปีนี้ก็คือพอดีนะคะ ถึงอากาศร้อนแต่ว่าฝนก็เพิ่งตกไปค่ะ
ปืนยางตามดักผู้ชายไป <laughs> ปืนยางตามดักเขาไปจ้าเตยเตยจ้าว่ารถสิออกยากค่ะที่เอารถจอดไว้ข้างนอกค่ะ
อะไรจ้าไป เดี๋ยวนะ
ถ้าจอดไว้ข้างในเดี๋ยวก็ค้นยางเดี๋ยวก็รถหน่อยรถใหญ่ทั้งสากกระเบือทั้งเรือรบจากจักรยานจนหอดรถเก๋ง <laughs> มันสิออกจังใดรถบีบแกใส่ค่ะ
งานทั้ง
ปิ๊กปิ๊กตามมาด้วยนะคะ
ก็ปิ๊กปิ๊ก
เราก็อยู่แบบชุมชนชนบทนะคะหมาก็ชอบเดินตามคนมาค่ะหมาก็นอกจากจะเฝ้าบ้านแล้วนะคะ ยังเฝ้าคนอีกนะคะ
แล้วด้วยจ้า
ก็คิดถึงทั้งแฮมสเตอร์แล้วก็หมาที่เคยเลี้ยงค่ะ ชื่อบอกบอกแล้วก็บักแบ็กนะคะแสนรู้มากเลยนะคะ
หมาที่แสน
สุดท้ายก็ต้องตายค่ะก็เขาสิตายเนาะค่ะ เขาก็เลยสาธยายความดีของเขาบอกเลยหนูกับเขาบ่ได้ครึ่งนึงกันจ้าหมายิ่งหูความกว่าคนเราหรือว่าใครสักวันก็ต้องไปคนที่มีชีวิตอยู่ต่อก็ต้องสู้ต่อจ้าไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สิให้ตาย เวลาค่ะไม่อีก นี่ขอลา